ผ่านไปประมาณธันวามกรากุมภา3 เดือน
อุ๊ยทำไมอ้วนขนาดเนี้ย
ใหญ่ปะ
โอ้โห
โคตรใหญ่บอกเลย เฮ้ยเจ้า สวัสดีครับทุกคน พบกับช่อง Goatzii วันนี้มายึดช่องแป๊บหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาดูพัฒนาการของกบกันต่อ โดยที่ เรามีกระชังใหม่ เราซื้อกระชังใหม่มา แล้วเราจะมาประกอบกระชังก่อน แล้วก็นำกบย้ายจากกระชังเดิมมาใส่กระชังใหม่ที่เราได้เตรียมไว้นะครับไปดูกันเลย เดี๋ยวแล้วก็ประกอบคนเดียวเลยวะเนี่ย นี่นะทุกคนมันก็จะมาเป็นแบบนี้เห็นปะ เป็นดุนๆแล้วเราก็ต้องเอามาประกอบกันเป็นเลโก้อย่างนี้
เปลี่ยน location ซูมทะใกล้เลยเมื่อกี้
อะไรวะ อะไรอะ อะไรอะ ลูกแม็กนี่อ๋อ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวค้อน เสร็จแล้ว ทุกคนได้ยินไหมครับหมาอาจจะเห่ารบกวนนิดนึงตอนนี้เราจะมาจับกบกันนะครับ จับกบจาก บ่อเดิมของเราไปไว้บ่อใหม่แล้วทีเนี้ยผ่านไปประมาณ ธันวามกรากุมภา3 เดือนประมาณ3 เดือนนะกบของเราจะมาดูกันว่าวิวัฒนาการมันจะตัวใหญ่ขนาดไหนไปดูกันน้ำเน่านิดนึงเพราะว่ายังไม่ได้ถ่าย
อือหือ
เป็นแพเลย มาแล้วเดี๋ยวเราจะลองย้ายไปสักตัวสองตัวก่อนดูดิว่ามันจะกระโดดไหม เอ้ยอะไรเปื้อนตาอะไรเปื้อนตา ทุกคนดูมันตัวใหญ่แค่ไหน ดูทุกคน
โหโคตรอ้วน
ดู
อ้วนมาก
นี่แค่3 เดือนเองนะเนี่ยดูเอ้ย
อุ๊ยทำไมอ้วนขนาดเนี้ย
เนื้อเน้นๆเนื้อเน้นๆอ้าวผิดตัว
เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะ
ตัวนี้ ดูความใหญ่ของมันทุกคน ดูความใหญ่ของมันทุกคนดู ดู ดู ดู
อ้าย
ดู ดูมาซูมเร็วแต่กล้องเข้ามาใกล้ๆ เห็นหรือเปล่าไม่รู้
เห็นมันอ้วนมากเลยอ่ะ
อ้วนปะ
เออตัวมันเอ้ยทำไม
ตัวนี้มันตัวใหญ่อย่างวะเจ้าดูดิ
เออน่าดิ
ตัวโคตรใหญ่เลยดูดิ มันเชื่องเหมือนกันนะเนี่ย ไปไปมาๆแล้วมันก็เชื่องกันได้มาถ่ายดู
ดูไขมันในท้อง
ดูดิ ดูจ้ะ
เออเนี่ยมันเป็นอะไรอ่ะมันใช่กบเหรอ
ดูจ้ะ
ก็มันจะไม่ตายเหรอมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ได้ ดูไขมันมันนะครับทุกคน
อุ้ย
ดูไข เมื่อกี้นะครับจากที่เราย้ายจาก กระชังบกอันเก่าของเรามาไว้ในกระชังใหม่ ที่เราได้เตรียมไว้ จากการตอนย้ายนับคร่าวๆ กบเราจะเหลือประมาณ155ตัวโดยประมาณนะ ก็ ดูจากทั้งหมด ตอนซื้อมาตอนแรก350ตัวตอนนี้ผ่านมาประมาณ3เดือนประมาณโดยประมาณ3เดือน ก็หายไปครึ่งเหมือนกันนะครึ่งครึ่งอ่ะ ดูฝ่ามือนะ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นมันเป็นโรคเหรอ
ดู เห็นนะใหญ่นะใหญ่ปะ
โอ้โห
โคตรใหญ่บอกเลยเต็มฝ่ามือล้นฝ่ามืออ่ะ ก็โดยประมาณเหลือครึ่งครึ่งอ่ะที่มันหายไปเพราะว่า ตอนเด็กๆอ่ะมันกินกันเองไม่กบอ่ะมันจะกัดกันเอง มันจะเป็นแผลอ่ะแล้วมันก็จะตาย แล้วคือถ้ามันกินอาหารไม่อิ่มอ่ะมันจะกินกันเองแล้วมันก็เลยหายไปเยอะ <laughs> คือให้อาหารบ่อยๆก็ได้นะ มันบอกมาเพื่อนเคยเลี้ยงบอกว่าให้สัก4 มื้อเช้ากลางวันเย็นแล้วกลางคืนอะไรเงี้ยมันก็จะไม่กินกันเอง ให้มันอิ่มอ่ะมันกินเก่งอยู่ แล้วก็เรื่องน้ำถ้าน้ำมันสกปรกมันจะไม่ค่อยกินอาหารมันจะไม่กินเลยแหละต้องเหมือนถ่ายน้ำให้มันสะอาด แล้วบอกเลยว่าขี้แม่งเหม็นมาก
ดูดิมันขี้แล้วอ่ะ
และขี้แม่งเยอะมาก
ดูมันขี้
เอาจริงๆแม่งสกปรกมาก <laughs> ต้องแบบเปลี่ยนน้ำบ่อยๆเฮ้ยเจ้า
ฮะ
มาดูนี่หน่อยนี่ใช่กบไหม
อะไรอ่ะ ไหน
กบหรือคางคก
เฮ้ย
ฮะ
กบ แล้วมันหลุดออกมาได้ไง
เขาไม่กล้าจับว่ะเขากลัว
แล้วเมื่อกี้เขาเดินมาฝั่งนี้เขาไม่เห็นเลยอะ
เอาจริงเหรอ
ไหนไปไหนแล้ว
อืม
เออกบ
ทำไมมันไม่เหมือนเพื่อนวะ
เหมือน ทำไมไม่เหมือนยังไงวะเหมือนเอาแล้วทำไมเพื่อนกระโดดหนีอะ
ทุกคนเราจะมาชั่งให้ดูนะ เท่าไหร่ หรือจะชั่งมันพังวะเนี่ย
2 ขีด นี่มันใหญ่สุดแล้วเหรอ
ทำไมมัน2 ขีดเองอะเหรอประมาณนั้นเหรอ นี่นะครับเราจะมาให้อาหารกบ กัน
จกใหญ่เลย
อืม
อุ้ยมีตัวตาบอดด้วยอะ
ใช่